ครับเปิดครับเปิดครับ
โอ้ ขออนุญาตครับ
เอาหมวกมาหน่อย
ไอ้ที่มันใส่เมื่อกี้ อยู่ ที่มันใส่มาใส่หมวกมัน
หมวกแมส หมวกมันอยู่ไหน มา ขออนุญาตหน่อยขออนุญาตหน่อยครับ ขออนุญาตหลบนิดนึงหลบนิดนึง
ต้น ตั้งใจก่อเหตุเลยป่ะ
ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจ
อะไรกันนะคะ
ทะเลาะหลายเรื่องครับ
เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตก่อน
เรื่องหึงหวง
ใช่ทั้งหึงหวง
ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาต
วางแผนมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่มีวางแผน
ไม่ได้วางแผน
จะฆ่าตัวตาย
ใช่ครับใช่ครับ
เสียใจไหมเสียใจไหม
เสียใจครับ
แล้วคือทำไมเราต้องจุดไฟเผาเขาเอาน้ำมันไปเตรียมการมา
ทะเลาะอะไรกันคะทะเลาะอะไรกัน
เดี๋ยวขออนุญาต
อยากบอกอะไรอ่ะ คนที่เสียชีวิตไหม
อยากบอก
อยากบอกอะไรไหม
ขอโทษ
สำนึกผิดไหมคะตอนนี้
สำนึกครับ
หลังก่อเหตุทำไมถึงไปที่บางปะกงครับ
ผมกะจะไปกระโดดน้ำครับ
ไปกระโดดน้ำต้องการจะฆ่าตัวตาย
ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้
รักเมียมากไหมพี่ต้น
รักทุกอย่างเป็นชื่อเมียผมหมดเลย ทุกอย่างผมให้เป็นชื่อเขาหมดเลย
ครับขออนุญาต
ที่ทำไปเพราะอะไรครับเพราะว่า กลัวเขามีคนอื่นเหรอพี่ต้น
ครับ
ขออนุญาต
เดี๋ยวกูใช้มือถือ
ได้แล้ว
มาบังใช่ไหม
พี่ต้น ไอ้ได้ฆ่าเขาจริงไหม
ฆ่าจริงครับ
ทำไมถึงฆ่าเขาพี่
มันคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วเก็บไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ
มันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่
ก็ เขาบอกว่าผมไปจับเขามาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง
อ๋อเรื่องเป็นไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
เนาะ
นะ ว่ามาแล้วพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยเอาตามความเป็นจริงเลย ว่ามาเลยพี่
ก็ ก่อนจะเสร็จ
ฮะ
ก็ลูกคนเดียวครับ
ฮะพี่ต้นเรื่องเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ เออผมเก็บมา2 ปีแล้วเก็บความรู้สึกที่มันโดนเป็น ผู้รองรับ <laughs> ผมรองรับอารมณ์รองรับทุกอย่างมา2 ปี ตั้งแต่ทีแรกเขา พอผม รู้ว่าคุยเขาคุยอะไรยังไงกับใคร
อืม
ผมก็เก็บผมให้โอกาสเขามา ตอนนั้นผมตบเขาจริงตอนนั้นนะ ตั้งแต่ตอนที่ผมรู้อะ เพราะผมเมื่อก่อนผมทำงานที่ธัญญะผมก็วิ่งมาเลยผมกู้ข้อมูลได้
ทำไมเขามีพฤติกรรมยังไงคนผู้ตาย
ก็ในแชทในแชท
อ๋อพี่เห็นในแชท
ใช่แชทก็ยังอยู่แชทก็ยังอยู่ในเครื่องเลย
ก็เลยโมโหใช่ไหม เขาคุยกับใครเขาคุยกับใคร
เป็นญาติห่างๆเป็นทหารที่สรรพาวุธ
อืม อืม เขาคุยกันแบบเชิงแบบไหนอะ
เชิงที่ผู้ชายดูแล้วรับไม่ได้อะ
อ๋อคุยกับแฟนพี่อะนะ
ใช่ผู้ชายคนอื่นดูยังรับไม่ได้เลย
พี่ก็เลยเก็บอารมณ์ไม่อยู่
ใช่ครับ
แล้วถามจริงแล้ววันนั้นทำไมถึงพี่ผู้หญิงก็ถึงได้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
ก็กำลังเช็ดน้ำมันครับ
อ๋อเช็ดน้ำมัน กำลังเช็ดน้ำมันเลยถอดเสื้อผ้าออก
ใช่ครับ ผมก็ถอดเสื้อ
อ๋อแล้วลาดเขาตั้งแต่ตอนไหนอะน้ำมันอะ
ตอนที่อยู่ในสนามกอล์ฟแล้วครับ
ทีแรกอยู่ห้องใช่ไหมแล้วนัดมาคุยกันหรือไง
ไม่นัดไปวัดครับ
อ๋อแล้วไงต่อ
นัดไปวัดคลองเก้า
อ่า
คลองเก้าแล้วก็
แล้วไงต่อ เอาแล้วพอ นัดกันไปวัดกองเก้าใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วไงต่อ
วัดคลองเก้าแล้วเสร็จคลองเก้าก็ เกือบ5 โมงมั้ง แล้วก็เข้าไป ถอนผมหงอกในสนามกอล์ฟ
อืม
พอก่อนจะเข้าสนามกอล์ฟ พอออกจากคลองเก้าไม่เท่าไหร่เขาก็ซัดผมซัดด้วยคำพูด
อืม
ลากมาหมด
ก็คือมีปากเสียงกันในรถ
ใช่
แล้วยังไงต่อพอมีปากเสียงกันแล้วไงต่อ
ลากมาหมด ก็ไป ถอนผมหงอกที่ ว่าที่สนามกอล์ฟต่อ
ไปจอดรถนอนเล่นกันว่างั้นเถอะถอนผมงอกเล่นกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่
อะไรไงต่อ
แล้วก็ พอจะขึ้นรถ
อ่า
ผมมาสตาร์ทรถ สักพักหนึ่ง ซัดผมอีกรอบหนึ่งผมก็บอกแล้วโอ้ยมันบ่อยนะมันก็เก็บไว้ไม่ไหวนะ
ซัดนี่คือซัดยังไงทำร้ายหรือว่าด่าใช่ไหม
ด่า
แล้วไงต่อพี่
ก็ เลยเอาถ้าด่าอีก เผาทิ้งทั้งคู่เนี่ย
อืมพี่พูดอย่างนี้เลย
ใช่
อ่า
ตายก็ตายด้วยกันนี่แหละ
อ่า
ไปก็ไปด้วยกันจบก็จบด้วยกัน
อ่า ครับ แล้วเขาว่าไง
ผมก็ราดในรถอ่ะ
แล้วมันเอามาจากไหนอ่ะ
ถ้ามันซื้อเตรียมไว้ไป เอารถมอไซค์
อืม
ก็เอารถมอไซค์ไปจำนำมาจ่ายค่าจอดค่างวดรถนี่แหละช่วงนั้นผมขาดเงินอยู่
ก็คือน้ำมันเนี่ยเตรียมจะไว้จะไปใส่รถมอเตอร์ไซค์จะไปเอามอเตอร์ไซค์กลับ
ใช่เพราะจำนำใช่
ไม่ได้เตรียมการที่ว่าจะมาฆ่าเขามาเผาเขาเหรอ
ไม่
เอาแล้วพี่ได้โทรไปบอกเพื่อนที่บอกว่าเดี๋ยวรอดูข่าวได้เลยถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวอะไร
โทรบอกไป
เพราะบอกใครเพื่อนร่วมงานของเขา เอางี้สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงญาติคนตายไหมพี่
ไม่ ขอโทษ
ขอโทษ แล้วไงอีก
สารภาพ ยอมรับกรรมครับ
แล้วความรู้สึกพี่ตอนที่พี่ ราดน้ำมันพี่รู้สึกไง
มันคุมสติไม่อยู่แล้วตอนนั้น
อืม
ซึ่ง ผมไปรับเขามาเองเขาบอกว่าผมไปจับเขามาเนี่ยมันแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยมัน ไม่ใช่ไง
โอเคโอเค
เพราะมันก็พังหมดแล้วไง
ขออนุญาตให้ตำรวจเอารถเข้าไปจอดข้างในเรียบร้อยกันนะครับ ได้ครับ ได้ครับ ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดน เดี๋ยวพอถอต้องมาตรวจดีเอเรื่องคราบน้ำ
เบื้องต้นค่ะจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าอย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับเคสนี้นะผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การรับสารภาพ
ค่ะ
ครับแล้วก็รับตั้งแต่ขั้นตอนของการ เตรียมงานจนกระทั่งเรื่องสาเหตุที่ทะเลาะ สาเหตุที่ฆ่านะครับแล้วก็ เราได้หลักฐานครบทุกอย่าง
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำมันเอ่ยมีดเอ่ยนะครับแล้วก็ศาลก็ได้ออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ
ครับ
สาเหตุหลักๆ
หึงหวงแล้วก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาตั้งประมาณ2
หึงหวง
ปี
อืม
ไปเจอแชทที่ผู้ตายเนี่ย
ค่ะ
คุยกับ คนอื่น
ค่ะ
ครับก็หาเรื่องทะเลาะมาตลอด
อืม
ครับแต่พอดีผู้ตายเนี่ยเขาก็หนีออกจากบ้านไป
ค่ะ
หนีไปประมาณสัก10 กว่าวัน จนทั้งเขานัดกันเมื่อวานนี้
ค่ะ
มีการพาไปทำบุญมีการ ยังกลับมาเหมือนกับจะคุยกัน
ค่ะ
มีการวางแผนไว้ก่อนไหมครับ
น่าจะมีเพราะว่ามีการเตรียมน้ำมัน
อืม
แต่เขาอ้างว่าจะซื้อน้ำมันเนี่ยไป เติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งไม่ใช่เพราะผู้ชายคนนี้เคยก่อคดีลักษณะนี้มาหนึ่งครั้งแต่นั้นเป็นการแทงตัวเอง
ทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายตัวเองฮะ
ทำไมไปจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ
เขาออกจากตรงนั้นมาเนี่ยคือออกจากตรงที่ อื่นมาเนี่ยจนถึงที่เกิดเหตุเนี่ย เขาทะเลาะกันมาในรถ
อืม
ทะเลาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็น้ำมันราด
อืม
ไม่เตรียมมาราดตั้งแต่รถเขากลับเผาตายด้วยกันทั้งคู่
อืม
แต่ยังไม่เผา เผาก็ ผู้ตายก็อ้างว่าหิวน้ำ
ค่ะ
ก็จอดรถ พอลงไปปุ๊บตายก็วิ่งหนี
อืม
ก็ไปยืนอยู่หลังคนแถวนั้นนะครับ ก็มีปากเสียงกันอีกหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำมันมาราด ตอนนี้เขาบอกตอนหลังจากนั้นเขาสติแตกแล้วนะครับสติแตกแล้วก็วิ่งไปเอา ไฟแช็กแล้วก็มีดแล้วก็จุด นะครับจุดเสร็จ ผู้ตายก็หนีข้างน้ำก็ตามไปแทง เสียชีวิต
อย่างลักษณะการที่ผู้ตายไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้านะครับ เป็นเพราะว่าถูก
คือ
ร้ายก่อเหตุ
ไม่ใช่ครับคือไม่ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าเขาราดน้ำมันในตัวทั้งสองคนแล้วน้ำมันเนี่ยมันคัน คันก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ในรถ แต่พอรถจอดนิ่งปึ้งเนี่ยผู้ตายก็วิ่งหนี ครับไม่มีเรื่องจะข่มขืนหรืออะไรในรถไม่มี
ค่ะ
เพราะอะไรเราถึงไปจอดตรงจุดที่เราจับกุมได้ล่ะครับไปจอดรถ
ตอนเช้าที่ไปรับผู้ตาย
อ๋อเตรียมตัวจะฆ่าตัวตาย ครับกะว่า
ท่านครับ เชิญครับเชิญ
รู้ว่าเมียตายแน่ๆศพอยู่ไหนปุ๊บก็จะโดดน้ำแบบตาย ครับแต่ ถ้าตายคงตายตั้งแต่ปี57ไปแล้วพอตอนนั้นก็ทำลักษณะอย่างนี้
อืม
ปี57ก็เอาน้ำมันมาเอามีดมาจะแทงตัวเองอยากเจอเมียอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับเคยทำก่อ ลักษณะนี้มาแล้ว
หลังจากที่เขาก่อเหตุเขาได้หนีไปที่ไหนบ้างครับท่าน
ไม่ได้หนีนะครับก็วนไปจอดอยู่ตรงนั้น
อ่า
วนคือก็หนีเข้า แพร่กษาแล้วก็ไปบางนาตราด เสร็จก็ไปวนจอดอยู่ตรงนั้นริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะ โดดน้ำตายแต่ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกครับถ้าอยากตายตายแต่เมื่อคืนแล้ว
ท่านครับท้ายรถเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยข้าวของทั้งพวกที่นอนอะไรอย่าง
เขาเหมือนกับว่าออกอุบายว่าผมไม่อยู่ก็ได้นะให้เมียกลับไปอยู่ห้อง
ครับ
ผมหนคอออกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย จะตามเมียกลับว่างั้นเถอะประมาณอย่างนั้น
นัดเจอกับผู้ตายที่ไหนครับ
ที่ ปากหน้าหอพักแหละปากซอย อะไรที่รถทิพย์ ปากซอยรถทิพย์
ช่วงเวลา
เช้านี่เขายังไปทำบุญด้วยกันเลย
ไปวัดไหนอะ
วัดคลองเก้า ไปทำบุญวัดคลองเก้า
คิดว่าเขาวางแผนมานานไหมคะเรื่องของอาวุธมีดเองหรือน้ำมันเอง
มีดเนี่ยเขาบอกเป็นมีดเป็นมีดที่ติดตัวเขาอยู่แล้วเป็นมีดที่อยู่ในเต็นท์เขาเป็นคนขับรถ นะเขาพกไว้อยู่แล้วนะครับแต่น้ำมันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะซื้อไปเติมรถเครื่องรถจักรยานยนต์ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อ ไอ้น้ำมันเนี่ยแต่ผมว่าเขาน่าจะวางแผนนะ
แสดงว่าคำให้การของเขาเนี่ยตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในหลักฐานของเขา
มันต้องประกอบหลักฐาน ส่วนอื่นประกอบด้วยอย่างเช่นกล้องวงจรปิดอย่างเช่นหลักฐานการแชทอย่างเช่น นิติวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องมาประกอบกันหมด นะครับแล้วเรามีประจักษ์พยานด้วยเคสนี้ ซึ่งเขาก็รับสารภาพด้วยแต่เราต้องทำตัวให้สมบูรณ์นะครับ
เขาอ้างเหตุผลไหมครับว่าเขาใช้ประเด็นไหนที่จะหลอกผู้ตายออกมาอะไร
ก็นี่ไงขนของออกไง ขนของออกแต่ระหว่างผมเมียเขาคุยแชทคุยอะไรกันเนี่ยผมยังไม่ดูในแชทรายละเอียดนะครับแต่อาจจะโชว์ว่านี่ขนของออกแล้วนะเมียกลับมาบ้านเธออะไรประมาณอย่างนี้นะแต่อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ อย่างผมขอ ลงพักครับ ขอสอบให้ละเอียดนิดนึงนะครับว่าเขาทำยังไงบ้างครับ
นอกจากเรื่องของว่าก่อนหน้านี้มีประวัติเรื่องของการทำร้ายแฟนก่อนหน้านี้นะคะเรื่องของอะไรอื่นมีคดีอื่นมีติดตัวมาไหม
เขามีฉ้อโกง มียักยอก
มีบุกรุก
ยักยอกมียักยอก ไอ้ข้อหาบุกรุกเนี่ยโทษจำก็รอลงอาญา คือบุกรุกไปหาเมีย แฟนตั้งแต่7 ปีที่แล้วนะไม่ใช่7 ปีตั้งแต่9 ปีที่แล้ว นะครับที่เพชรบูรณ์ครับ แล้วก็เอาน้ำมันมาแล้วก็เอามีดมาแทงพุงตัวเองบอกถ้าไม่เจอแฟนจะฆ่าตัวตาย คนชอบน้ำมันก็เป็นแบบนี้
ณตอนนี้เรามีการแจ้งข้อหาคือทั้งหมด3ข้อหาใช่ไหมครับท่าน
ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา1พกพาอาวุธมีดไปในเมืองบ้านสาธารณะส่วนข้อหาฆ่าโดยทารุณโหดร้ายเดี๋ยวขออีกนิดนึง นะครับ ครับขอบคุณครับก็ต้องขอบคุณทีมสืบจังหวัดสืบโรงพักนะครับและสืบภาคครับผู้บังคับบัญชาที่ติดตามเรื่องนี้ตลอดนะครับซึ่งการก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยผมฝากว่า ต้องใช้วิจารณญาณหน่อยเพราะว่า ผู้ตายก็ตายเกิดความสูญเสียแล้วตัวเองต้องมาติดคุกนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย รอดยากนะรอดยากนะโดนจับรอดยากไม่ตายก็ติดคุกนะครับก็ให้ใช้สติเยอะๆหน่อยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ไม่รู้เขาหาที่ไหน จะไม่ให้น้องเขา
เดี๋ยวยิ่งชอบ
ด้วยไหนเป็นคนหรือเปล่าอ่ะ
แม่เป็นไงบ้างตอนนี้
ดีใจมาก ปลื้มใจ
น้องอีกนิดนึง
คิดถึงตำรวจมากเลย
น้องครับหัวครับ
ใช่ อันนี้อยากจะพูดอะไร ไม่มีอะไรจะพูดค่ะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ครับ น้องช่องวันนิดนึงครับน้องช่องวัน
กลัวค่ะ กลัวกันหมดเลยอะญาติๆอะ ไม่รู้ยังไงนะ
เขาอ้างว่าที่ทำไปเพราะเขารักมาก
รักทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะคะ ทำไมต้องความรุนแรงขนาดนี้ไม่คิดถึงตอนรักเหรอไม่ใช่หมาใช่แมวนะ จะมาฆ่ากันเหมือนหมา ไม่ค่ะไม่ยอมค่ะ ขอโทษเฉยๆไม่ได้นะไม่ยอม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมไม่ตั้งใจอะฆ่ากันขนาดนี้ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
น้องช่องวัน
คนเรามันตั้งใจอยู่แล้วอะไม่ได้ตั้งใจมันไม่หนักขนาดนี้ ไม่ได้เห็นว่าพ่อแม่เลยอะญาติพี่น้องอะเขาเป็นคนอยู่หรือเปล่า มีความเป็นมนุษย์ไหมอะ
เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะไปฆ่าตัวตาย
ทำไมมันไม่ตายแล้วไม่ให้มันตายก่อนล่ะ จะได้จบกันอะ อย่างนี้ถ้าจับไปแล้วปล่อยออกมาแล้วครอบครัวนี้จะอยู่ยังไงต้องหวาดระแวงมันใช่ไหมมันจะตามไม่แหลกล้างแค้นอ่ะ ไม่รู้นะ ไม่ให้อภัยค่ะไม่ยอมค่ะให้ถึงที่สุดเลยอ่ะ แม่นึกถึงหัวอกแม่ไหม
คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังไม่รู้ค่ะ ว่าตอนนี้น้องก็ดูแลอยู่เอาไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ไม่มีญาติ
บอกแล้วค่ะ เขาก็พอจะรู้เรื่องแล้วแต่น้องสาวคนเล็กเอาไปด้วยค่ะ กลัวเอาไว้บ้านคนเดียวไม่ได้อะกลัวเขาไปอาละวาดเพราะยังตามจับไม่ได้ไงถ้าจับได้แล้วก็โล่งหน่อยนึงอะ
แต่ก็อยากให้ดำเนินคดีถึงที่สุด
ค่ะดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะยังไงก็สุดๆชีวิตได้รู้ชีวิตค่ะ งั้นไม่ยอมอะ น้องทั้งคนอะทำอะไรผิดมากมายอะ ทำไมต้องทำขนาดนี้อะ
รถคันนี้เห็นว่าเป็นชื่อของพี่หมอน
ใช่ค่ะ
ทางญาติวางแผนกันยังไงบ้าง
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะรอจัดการเรื่องนี้ก่อนค่ะ ขอจัดการสุดน้องก่อนค่ะ ที่อุดรค่ะ
ปล่อยไปก่อนตอนนี้ยังเป็นพื้นที่สีขาวอยู่ปล่อยไปก่อน
ครับ